ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์สาวราศีกรกฎน่ารักน่ารักได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ราศีกรกฎ ด้านการงาน ระยะนี้คุณจะได้เปลี่ยนแปลงงาน ถือว่าหน้าที่เริ่มมั่นคง การงานไม่ติดขัดมากนัก และอาจจะได้มีการโยกย้ายตำแหน่งอีกครั้งในอนาคตนะคะ ด้านการเงิน ระยะนี้ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยตั้งแต่ต้นเดือน แต่พอหลังกลางเดือนไปจะเริ่มดีขึ้นค่ะ ระมัดระวังคนจะมาขอหยิบยืมเงินด้วยนะคะ ส่วนการลงทุนหลังกลางปีนี้เริ่มทำได้เลยค่ะ จะทำอะไรก็ตาม ขอให้ไปกราบไหว้ขอพรบิดามารดาก่อนนะคะ ด้านความรัก ช่วงนี้ใครที่มีแฟนขี้หึง คุณจะไปไหนมาไหน จะรู้สึกรำคาญ หรือเบื่อพฤติกรรมของเขา ที่อาจจะดูเอาแต่ใจ จริงๆ แล้วอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาของคนอื่น แต่คุณจะรู้สึกอึดอัดเองค่ะ เอาเป็นว่าทำอะไรบอกเขาไปตรงๆ และพยายามเข้าใจอีกฝ่ายด้วยนะคะ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์รตีเปิดดวง 4G ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line สอบถามโทร 098-442-0234 หรือ add line ID @prvariety